เป็นไงเป็นไงเกือบหนึ่งแสนแล้วสิไม่หลักหมื่นทั้งนั้นไม่ถึงแสนนะผ่อนอยู่ สามพัน กว่าบาทคันนี้โฉมปีสิบห้าครับล้อแม็กเป็น ซี ยี่สิบแปด ผมจัดให้แล้ว Civic เอฟ บี นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ใกล้ช่วงเมษาแล้วนะครับคือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะบอกเลยนะครับช่วงนี้คนเขาก็จะแบบว่าควานหารถหาลากันนะครับมีนาเมษาเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วที่สำคัญคือไปเที่ยวอย่าลืมอย่าลืมสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสงกรานต์นะโอเคใครที่ยังไม่มีรถนะครับหรือว่ายังไม่มีที่ไปหรืออยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับร้านไม่ปิดนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อยู่รอนะครับมามาดูรถที่ผมอยากนำเสนอนิดนึงนะตัวนี้สี่ประตูออโต้นะครับเห็นหล่อมาแต่ไกลนะครับซึ่งให้เดาราคาเล่นๆนะครับให้เดาราคาเพื่อนๆน่าจะแบบโอ้หลักหกหรือเปล่านะครับไม่เลย ห้าแสนเก้าหมื่น บาทจบให้เลยนะครับราคานี้พี่ได้อะไรฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับบอกก่อนนะแคมเปญนี้ผมให้แค่ชุดนี้เลยไม่ต้องจ่ายเงินนะครับแต่ใครอยากดาวยินดีเลยนะใครอยากจะจ่ายเงินรับรถยินดีเลยคันนี้สี่ประตูออโต้ครับจัดทรงลงแม็กเรียบร้อยสีทำเก็บสามชิ้นนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สิบปีแสนโล มาดูคันต่อไปดีกว่าโอ้โหคันนั้นปียี่สิบสามที่ว่าสุดอันเนี้ยผลิตยี่สิบสามแต่จดยี่สิบสี่โอ้โหเป็นไง คือรถสภาพมาผมยัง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 สงสัยว่าเอ๊ะ พี่โดมเขาเอารถของเขาเองมามาจอดหน้าร้านหรือเปล่าไม่นะครับรถคันนี้ได้จากลูกค้าลูกค้าก็ซื้อสดจะไปเอารถอีกคันหนึ่งนะครับแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะก็คือซื้อมาขับได้ เจ็ดพัน โลแล้วขายเลย เนี่ยผมก็เลยได้มาเลยงงๆเลยผู้ครอบครองรายเดียวไม่ผ่านไฟแนนซ์โอ้โห ตัวนี้ ห่างจากป้ายแดง โคตรสุดนะครับหกหกเก้า ราคารถหกหกเก้าไมล์ เจ็ดพัน ปีจดยี่สิบสี่ว่าไงคุณพี่ คันนี้ดีกว่ามารถครอบครัวนะครับแต่ มีจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะครับคันนี้หกสองเก้าแต่ในคลิปนี้ ยังไม่ออกราคาดีกว่านะคันนี้หกสองเก้านะครับราคาหน้าร้านนะเพราะว่ามีลูกค้าจัดไฟแนนซ์เรียบร้อย มาผมมาให้อีกคันหนึ่ง สำหรับแบบคนที่แบบ จะเอาไปช่วงสงกรานต์แล้วอยากต่อยอดนะครับบอกว่าโอ้ยสงกรานต์น้องมันมีแค่ห้าวันต่อยอดอาชีพครับ ต่อยอดอาชีพมันได้ทั้งทั้งตลอดตลอดไปเลย นะนี่ครับต่อยอดอาชีพได้ด้วย Isuzu D-Max นะครับตัวนี้ สองจุดห้า ครับตัว Highlander ปีผลิตศูนย์แปดปีจดศูนย์เก้าทำสีมาเก็บสีมาเพราะสีเก่าดูเขอะมากถ้าเอามาขายไม่ได้เรื่องนะโอเคคราวนี้ลำดับเดียวป้ายแดงครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเป็นไงเป็นไงเกือบ หนึ่งแสน แล้วสิไม่ใช่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คุณได้ไปเลยนะคันนี้ดูแลสองร้อยสิบเจ็ดรายการนะครับหนึ่งปี โอเคไหมครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร นี่นะที่เท่าที่เห็นนะครับค่าบริการฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีเหมือนกันครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับประมาณหกสิบงวด ที่เหลืออยู่ประมาณเจ็ดปีหมดเลยนะครับมันจะมีแปดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง หกสิบนะครับหกสิบอยู่ประมาณสัก สี่พันเก้าร้อย เนี่ยตัวเนี้ย สี่พันเก้าร้อย ใครอยาก จ่ายเงินเพิ่มนะครับมันจะลดลงไปอีกนะก็ลองดูนะครับบางทีแบบคนเขาไหว สี่พันห้าร้อย ก็ลองดูคำนวณดูนะครับทักมาบอกผมได้ แล้วไปดูกระบะทั้งหมดก่อน กระบะทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ก่อนเลยขวามือนะครับ Mitsubishi Triton ปียี่สิบสอง ซึ่งคันนั้นราคาสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าครับปียี่สิบสองมาอยู่หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหรือหมื่นสี่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่คันนั้นสามเจ็ดเก้าครับผ่อนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง อ้าวมาแล้วนะผมบอกแล้วนะผมสายสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้รถกันนะ กระบะคันต่อไปนะครับสิบเก้า ยี่สิบ ผลิต สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ Mitsubishi Triton ตัวนั้น สามห้าเก้าครับผ่อน หกพัน กว่าบาทเอง ปียี่สิบ นะคันต่อมาครับ Revo คันนี้ปียี่สิบสอง ปียี่สิบสองครับ Revo ครับ บอกเลยคันนี้ สามเก้าเก้าโอ้โห สุดจัดครับไม่หลักหมื่นทั้งนั้นไม่ถึงแสนนะ อยากได้ข้อมูลลึกๆบอกผมผมรับคำสั่งมาเรามารีวิวทุกคันเพราะ เอฟ ซี อยากดูทุกคันนะจริงๆมันมีอีกสาขาหนึ่งแต่ว่ารถยังไม่พร้อมยังไม่ไป คันต่อมาครับยกสูงนะรีโวยกสูง ปียี่สิบ สีเดิมโรงงานครับ อันนี้สี่ห้าเก้าครับจบไปครับ Prerunner นะแม็กจัดให้แล้วหนึ่งชุดไปไปดูอีกโซนหนึ่งเขาเรียกว่าโซนแบบ เขาเรียกว่าจับต้องง่ายนะตัวนี้โซนนี้จะเป็นโซนที่ราคาเป็นกันเอง นะโอเคเริ่มจากคันแรกเลยนะครับคันแรกเป็น Civic เอฟ บี นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับโอเค Civic เอฟ บี คันนี้ สองเก้าจบครับ สองแสนเก้าหมื่น จบเลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับโครงสร้างแบบนี้เลยตัวนี้ล้อแม็กเลนโซ่เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย นะผ่อนต่อเดือนประมาณ หกพัน นิดๆนะครับหรือว่า ใครอยากผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ทักมา คันนี้ครับ Mazda สองครับสีแดงตัว Sky Active ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม คันนี้เอาไป สอง แปดศูนย์ โอ้โหเป็นไง หกพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทครับวันนี้ นะของเดิมกันหมดนะครับสเกิร์ตรอบคันมาคันต่อนี้คันต่อไปนะครับคันนี้นิสสันอเมร่า หนึ่งแสน หกหมื่น บาทจบครับผ่อนอยู่ สามพัน กว่าบาทคันนี้ โฉมปีสิบห้าครับล้อแม็กเป็น ซี ยี่สิบแปด ผมจัดให้แล้ว มาคันต่อไปครับคันนี้ ซี อาร์ วี ครับผม ซี อาร์ วี ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่น จบเลย นะไม่ต้องจ่าย เก้าพัน ผมให้แค่นี้ นะโอเคคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เดิมๆเลยนะสีเดิมหมดนะครับ มาคันต่อมาครับตัวนี้เอาไปขวัญใจเงินสดนะครับป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ ขายไม่ถึงแสนนะไม่ถึงแสนนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับแคมรี่นะตัวนี้ผู้บริหารเลย คันต่อมาโอ้ขึ้นไปจองไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนประมาณ เจ็ดหมื่นเอาไป ตามสภาพนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทักวันนี้นะเดี๋ยวมาคุยราคาพิเศษกันอีกนะโอเคนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ สนุกทุกวันนะเจอผมทุกวัน นะครับแล้วอยากให้ผมทำแคมเปญอะไรพิมพ์คอมเมนต์มา เนาะพิมพ์คอมเมนต์มาเราคุยกันเราทักกันเรารู้จักกันนะครับส่วนใครอยากได้รถมือสองรีบคอมเมนต์มาเลยนะครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน